แม้ว่า Mazda MX-30 จะมียอดขายไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ถือว่าเป็น iconic ของเทคโนโลยีใหม่ๆจากค่ายนี้โดยเฉพาะ ถึงกระนั้นนะครับก็จะมีขุมพลังใหม่พร้อมกับการกลับมาของโรตารี่ มาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลง งานออกแบบภายนอกก็ไม่ค่อยต่างกับ Mazda MX-30 รุ่นปกติเท่าไหร่นัก แต่ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าจะมีโลโก้คล้ายๆกับตัว G นั่นแหละครับ ก็จะเป็นโลโก้พิเศษสำหรับเครื่องยนต์โรตารี่ รวมถึงล้ออัลลอยนะครับ ก็จะมีการทำเป็นแบบลายสี two-tone มาให้อีกเช่นกัน ส่วนด้านท้ายก็จะต่างแค่โลโก้แค่นั้นเอง ก็คือคำว่า SKYACTIV ก็จะกลายเป็น e-SKYACTIV R-EV สำหรับรุ่นพิเศษอย่างเวอร์ชัน R ก็จะมีการทำส่วนด้านบนนั้นก็จะเป็นสีแดง เรียกเลยว่าก็จะมีความแตกต่างกันอีกขั้นหนึ่ง รวมถึงไฟท้ายนะครับที่จะออกแบบให้กรอบใสกว่ารุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด ข้างในห้องโดยสารอาจจะไม่ค่อยต่างกับเวอร์ชันธรรมดาเท่าไหร่นะ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นโรตารี่ก็ต้องมีการปรับให้มันต่างกันหน่อย เริ่มตั้งแต่มาตรวัดที่จะมีการบอกข้อมูลของการทำงานของ PHEV อีกทั้งเบาะนั่งก็จะมีพนักพิงศีรษะที่เป็นรูปโรตารี่ ซึ่งตัวเบาะนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งสีดำหรือสีแดง เช่นเดียวกับตัวกุญแจนะครับก็จะมีการสลักเพื่อไปบอกว่ารุ่นนี้คือเครื่องยนต์โรตารี่นะ อีกทั้งพรมปูพื้นนั้นนะครับก็จะมาพร้อมกับดีไซน์พิเศษด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าเป็น crossover พลังงานไฟฟ้าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปลั๊กเสียบนั่นเองสำหรับใครที่อยากได้ไฟฟ้าในรถนะครับไม่ใช่ทำอย่างอื่นก็มีมาให้ด้วยเช่นกันสำหรับขุมพลังนะครับบอกเลยว่าอาจจะตกใจนิดนึงเพราะว่าเครื่องยนต์นั้นไม่ถึงลิตรครับ แปดร้อยสามสิบ ซีซี เท่านั้นเอง แต่ทำไมทุกคนถึงตกใจเพราะเครื่องยนต์นี้เป็นแบบโรตารี่นะครับ ดังนั้นนะครับความจุกระบอกสูบจึงไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นัก โดยกำลังจะคืออยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสิบหก นิวตันเมตร แต่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะมีกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ซึ่งหลายคนเห็นแล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าเครื่องยนต์โรตารี่นะครับจะมีหน้าที่ปั่นไฟเท่านั้น อารมณ์ประมาณ Nissan e-Power ชัดๆเลย ตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะมีความจุ สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ โดยจะมีถังน้ำมันเพิ่มอีกเป็น ห้าสิบ ลิตร โดยตัวรถนะครับถ้าวิ่งแบบสองระบบจะได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งแค่ไฟฟ้านะครับจะวิ่งได้แค่ แปดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น แต่ก็ทำไม่ได้เนาะ คือไฟฟ้าล้วนกับ PHEV ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ส่วนการชาร์จนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบไฟธรรมดาจะชาร์จถึง หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาทีกว่าจะได้ไฟแบบเต็มๆ แต่ถ้าเกิดแบบรีบนะครับ เอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วอยากชาร์จเร็วด้วย ใช้เวลาแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น เรียกได้เลยว่าคอนเซปต์เครื่องนี้ก็คือเอา PHEV กับ e-Power มารวมกันนั่นเอง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศอังกฤษก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็อาจจะแพงกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นปกติด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ในเมื่อประกาศราคาและอุปกรณ์ประมาณนี้แล้ว อีกไม่นานนะครับ อาจจะได้จำหน่ายกันแน่นอน ยังไงก็ตามครับ เราก็จะมาลุ้นกันว่านอกจากโซนยุโรปที่ขายไปแล้ว จะเหลือประเทศไหนบ้างที่จะขาย Mazda MX-30 เครื่องโรตารี่ที่ไว้สำหรับปั่นไฟเท่านั้น ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เผื่อว่า Mazda MX-30 ประเทศอื่นนั้นก็จะมีสเปคประกาศประมาณนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ